สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ four Minutes Pawcast รายการที่จะพาเราไปเรียนรู้เกร็ดน่ารู้สั้นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรา วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่ใครหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อผ่านหู แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ นั่นก็คือพยาธิหนอนหัวใจ พยาธิหนอนหัวใจหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า heartworm มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Dirofilaria immitis มันไม่ใช่พยาธิตัวเล็กๆธรรมดานะคะ แต่เป็นปรสิตที่สามารถเติบโตยาวได้ถึง สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ลองจินตนาการเหมือนเส้นบะหมี่หนึ่งเส้น ที่ไปอาศัยอยู่ในหัวใจและหลอดเลือดของสัตว์เลี้ยงเรา ฟังแค่นี้ก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันเข้าไปได้ยังไง จริงๆแล้วมันมียุงเป็นพาหะค่ะ เมื่อยุงไปกัดสุนัขหรือแมวที่ติดเชื้อ มันจะดูดเอาตัวอ่อนของพยาธิออกมา แล้วพอไปกัดสัตว์ตัวใหม่ ตัวอ่อนเหล่านี้ก็จะถูกส่งต่อเข้าสู่ร่างกาย และค่อยๆเติบโตกลายเป็นพยาธิหนอนหัวใจตัวเต็มวัยที่อาศัยอยู่ในหัวใจและปอด อันตรายหลักๆก็คือพยาธิเหล่านี้ไปอุดตันการทำงานของหัวใจและปอดค่ะ หัวใจของน้องหมาจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือด และเมื่อมีจำนวนพยาธิมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจทำให้หัวใจล้มเหลวได้ ในสุนัขอาการที่พบบ่อยคือ ไอเรื้อรัง เหนื่อยง่ายกว่าปกติ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด บางรายท้องมานจากภาวะหัวใจวาย ส่วนในน้องแมวอาจไม่ค่อยแสดงอาการชัดเจน แต่ถ้าเกิดขึ้นก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้โรคนี้น่ากลัวมากๆค่ะ เพราะบางครั้งเราอาจไม่ทันสังเกตหรือเห็นสัญญาณใดๆเลย เวลาพูดถึงพยาธิหนอนหัวใจ สัตวแพทย์แทบทุกคนบอกเหมือนกันว่า การป้องกันสำคัญกว่าการรักษา ปัจจุบันมียาป้องกันหลายรูปแบบค่ะ ทั้งแบบเม็ด แบบหยดหลัง และแบบฉีด สัตวแพทย์จะเป็นคนช่วยเลือกให้เหมาะกับน้องหมาน้องแมวของเรา สิ่งสำคัญก็คือต้องให้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ไม่ควรขาดแม้แต่เดือนเดียว อีกอย่างคือการตรวจเลือดค่ะ โดยเฉพาะน้องหมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มียุงเยอะ ซึ่งบ้านเราในประเทศไทย ถือว่าเสี่ยงสูงมาก เพราะมียุงเกือบทั้งปี นอกจากนี้ยังมีวิธีเสริมเช่น เลี้ยงในบ้านหรือบริเวณที่มียุงน้อย ติดมุ้งลวด หรือใช้ปลอกคอกันยุงที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยง หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วถ้าเผลอปล่อยให้น้องติดไปแล้วจะทำยังไง คำตอบคือต้องรักษาโดยสัตวแพทย์เท่านั้นนะคะ การรักษาไม่สามารถซื้อยามาให้เองได้ เพราะยาที่ใช้ฆ่าพยาธิหนอนหัวใจมีความเสี่ยงสูง หากใช้ไม่ถูกต้องอาจเป็นอันตรายกับน้องมากกว่าช่วยเสียอีก อีกทั้งการรักษายังมีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เวลานานกว่าการป้องกันมาก ดังนั้นการให้ยาป้องกันอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นทางเลือกที่ทั้งง่ายกว่าปลอดภัยกว่า และประหยัดกว่ามากๆค่ะ พยาธิหนอนหัวใจฟังดูอาจเป็นโรคที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ ยุงเพียงแค่ตัวเดียวก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพาน้องๆไปตรวจสุขภาพและให้ยาป้องกันอย่างต่อเนื่อง หัวใจดวงเล็กๆของเขาจะได้เต้นอย่างแข็งแรง และอยู่กับเราไปนานๆ และนี่คือ four Minutes Pawcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ